มันจะต้องมีพิธาอีกกี่คน มันจะต้องมีก้าวไกลอยู่อีกคน ที่เขาให้เลือกพิธาให้เป็นพิธีเนี่ยมันเหมือนกับอนุญาตให้มันมีการเลือกตั้งแต่ในขณะเดียวกันไอ้ choice หรือเจตจำนงของประชาชนไม่เคยกลับมาเป็นสิ่งที่สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างที่เขาเคยสัญญาไว้ไม่ได้แม้แต่กระทั่งโอกาส ขอให้พิธาเป็นคนสุดท้าย ขอให้พรรคก้าวไกลเป็นพรรคสุดท้าย จงภูมิใจในตัวเองว่าในที่สุดก็พยายามเต็มที่เท่าที่ตัวเองจะทำได้อย่าโทษตัวเองแล้วก็เอาสิ่งที่ตัวเองได้สะสมประสบการณ์มารวมถึงสิ่งที่ผิดพลาดไปเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดถ้าเป็นไปได้ แต่ว่า จงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำไปแล้ว ก็รู้สึกว่าห้าปีที่ผ่านมาก็มีสิ่งที่ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้สะสมประสบการณ์แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ ไม่ได้สมบูรณ์แบบมีข้อผิดพลาดอยู่ ก็อยากจะเอาสิ่งที่เราคิดว่าเป็น ทั้งสิ่งที่ประสบการณ์ที่เราสั่งสมมารวมถึงข้อผิดพลาดที่เราได้เคยทำมาเนี่ย มา พัฒนาการเมืองในประเทศไทยต่ออีกสักห้าปี <laughs> หลายครั้งผมก็พูดอยู่ว่าการเมืองนี่มันเป็น เหมือนเป็น privilege ก็คือเหมือนกับมันเป็นเหมือนกับอภิสิทธิ์ที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยอยากจะมาทำอาชีพนี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าทำได้ทุกคนแต่อันนี้เนี่ยมันต้องได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนถึงจะมาทำได้ ก็เลยเป็นอาชีพที่ผมไม่ได้คิดว่าจะทำนานอยู่แล้วก็คิดว่าสักสิบปีเราจะทุ่มเทกับ ความเป็นนักการเมืองของเราอย่างเต็มที่ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วก็รู้สึกว่าได้สิ่งได้เรียนรู้ในสิ่งที่ หาเรียนจากห้องเรียนจากหนังสือที่เราเตรียมตัวมาเป็นนักการเมืองไม่ได้ แล้วก็ยังมีสิ่งที่เราได้พยายามจะทำแต่อาจจะยังทำไม่ได้ดีมากนัก เป็นบทเรียน ก็อยากจะเอา recap ห้าปีแรกเนี่ยมาใช้เวลากับห้าปีหลัง แล้วก็ทำการเมืองให้มันดีที่สุดก่อนที่เราจะส่งต่อภารกิจหรือว่าส่งต่อบ้านเมืองต่อให้กับ คนรุ่นต่อไปที่จะมาทำแทนเราแต่ว่าตัวผมเองก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นนักการเมืองจน เป็นอาชีพไปเรื่อยๆจน แปดสิบ เก้าสิบ อะไรอย่างนั้นก็ไม่เคยคิดอย่างนั้นอยู่แล้ว ต้องต้องมองสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ให้เป็นภาพใหญ่มากกว่าเรื่องของผม แล้วก็เรื่องของพรรคก้าวไกล เราต้องมองให้เห็นบริบทภาพใหญ่ไปมากกว่านั้น ว่าภายใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการยุบครั้งที่ ห้า มันเหมือนเป็น vicious cycle ที่เกิดขึ้นกับการเมืองไทยมาโดยตลอด ไม่ว่าคุณจะชนะเลือกตั้งมาเป็นรัฐบาลอย่างไทยรักไทย หรือชนะเลือกตั้งแล้วมาเป็นฝ่ายค้านอย่างก้าวไกล คราวนี้คำถามต่อไปก็คือว่าถ้ามันเกิดมาแล้วสี่ครั้ง ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ห้าและจะมีครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดต่อไปเนี่ยพวกเราในฐานะที่เป็นพลเมือง เป็นประชาชนคนไทย เป็นนักการเมือง เป็นสื่อมวลชน เป็นพลเมืองของประเทศไทยเนี่ยเราจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ หรือไม่ แล้วเราจะทำยังไงให้มันหยุดออกไปได้ เพราะว่าถ้าเกิดเรามองภาพใหญ่ไปกว่านั้นอีก ย้อนหลังไปจนถึงกระทั่ง สองสี่เจ็ดห้า ตั้งแต่เราเป็นเราเรียกตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยในช่วงแรกอาจจะสัก เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปีแรกเราก็จะเห็นว่ามีรัฐประหารมา สิบ ครั้งบวกกับ สอง ครั้งใช่ไหมรวมกันทั้งหมดเนี่ยน่าจะสัก สิบสอง สิบสาม ครั้ง ขึ้นอยู่กับว่าคุณนิยามคำว่ารัฐประหารว่าอะไร แต่ว่าใช้ระยะเวลาตอนนั้นเนี่ยในการที่นักการเมืองมีการเลือกตั้งมีรัฐธรรมนูญแล้วโดนรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งในช่วง ยี่สิบ ปีหลังที่ผ่านมานอกจากจะมีรัฐประหารก็ยังจะมีกระบวนการต่างๆขององค์กรอิสระที่ ทำให้การเลือกตั้งไม่มีผล หรือมีผลเฉพาะในสิ่งที่ประชาชนอาจจะไม่ได้ต้องการ แล้วทำให้ความยึดโยงของประชาชนความห่างเหินของคนที่มีอำนาจกับประชาชนห่างเหินกันไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆคำถามสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าผมจะทำอะไรต่อหลังจากวันที่ เจ็ด สิงหาคม แต่ มันอยู่ที่ว่าเราจะปล่อยให้ประชาธิปไตยไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจริงๆหรอ แล้วประชาชนอยู่ตรงไหนในสมการ เพราะว่าผมจำได้เนี่ยตอนยุบอนาอนาคตใหม่เมื่อสัก สามสี่ ปีแรกเนี่ยพอเราพอผมขึ้นแถลงเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ ตั้งพรรคก้าวไกล คิดว่าก้าวไกลจะโดนยุบอีกไหมครับผมยังไม่ได้บอกเลยว่าใครจะเป็นเลขาพรรคก็โดนด่าอีกแล้วจนมันกลายเป็นว่าเราเป็นประเทศเดียวที่ผ่านอะไรมาอย่างนี้ผ่านการรัฐประหารการยึดอำนาจด้วยทหารมาโดยตลอดการยึดอำนาจที่มาจาก ประชาชนผ่านการเลือกตั้งมาด้วยการทำลายพรรคแล้วพรรคเล่าไม่ว่าพรรคนั้นจะเป็นพรรค ที่เป็นรัฐบาลหรือจะเป็นพรรคที่เป็นฝ่ายค้านและการทำลายพรรคฝ่ายค้านเนี่ยมันทำให้ระบบถ่วงดุลในประชาธิปไตยมันเสียหายไปมากแค่ไหนไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเห็นมองมองภาพใหญ่ แล้วเราก็จะต้องเข้าใจว่าไอ้ไอ้ความผิดหวังที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเอาไปใช้เป็นพลังงานได้ยังไงแล้วเราคาดหวังกับประชาธิปไตยที่มากกว่าการเลือกตั้งได้ยังไงเราจะใช้การเลือกตั้งที่เรายังมียังอนุญาตให้มีการเลือกตั้งอยู่เนี่ยทำยังไงให้เปลี่ยนระบบนิเวศของประชาธิปไตยไทยให้มันเป็นประชาธิปไตยที่มันเต็มใบมากกว่านี้
การที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าจะยุบหรือไม่ยุบพรรคก้าวไกล มีสาเหตุมาจากประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองที่พรรคก้าวไกลเสนอ เป็นนโยบาย ตอนนี้จุดยืนเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็คิดว่าตามคำตัดสินของของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคมศาลนั้นก็บอกเองว่าถ้าอ่านอ่านคำตัดสินดีๆว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองสามารถทำได้แต่ทำได้ภายในกรอบเขตที่ตามรัฐธรรมนูญก็คือเป็นการขีดเส้นก่อนว่าอะไรที่ทำได้หรืออะไรที่ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการ แก้ไขเพื่อที่จะให้ ประเทศไทยยังเป็นระบบ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และผ่านกระบวนการของทางรัฐสภาก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็ยังเป็นสิ่งที่ยังทำได้อยู่แล้วถ้าเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ไม่ได้ใช้สถานที่อย่างรัฐสภาในการหาทางสายกลาง หา common path ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยแล้วเราก็จะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าไม่เป็นผลดีกับสถาบันไหนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันถึงเวลาแล้วยังมีกระบวนการที่ใช้ความรุนแรงและกลั่นแกล้ง คนเห็นต่างทางการเมืองอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างที่เคยทำมีผ่านมาเนี่ยมันก็น่าจะกลับมาสู่สภาอย่างมี วุฒิภาวะแล้วก็ในกรอบที่ศาลรัฐธรรมนูญอนุญาตเป็นต้น ครับ
พิธามีความเห็นอย่างไรกับคำกล่าวที่ว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่มีความทะเยอทะยานเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์มากที่สุดเลย แล้วก็หากในวันนี้พรรคก้าวไกลไม่ได้เสนอนโยบายหนึ่งหนึ่งสอง ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาไปแล้วพรรคก้าวไกลได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้ไปทำนโยบายด้านอื่นๆ
ก็เป็นหนึ่งเป็นอันที่หนึ่งคือเป็นหนึ่งในสามร้อยนโยบาย จะใช้คำว่าทะเยอทะยานผมว่าคงไม่ถูกเพราะว่ากฎหมายเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมกฎหมายเกี่ยวกับสิทธิแรงงานกฎหมายเกี่ยวกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ มีจำนวนมากมายที่เกี่ยวข้องมีมีมีอะไรหลายๆอย่างที่เราจะทำอันที่สองที่ผมไม่เชื่อเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าแค่แค่ย้อนกลับไปแล้วเราไม่ได้มีมี มีนโยบายในการแก้ไขมาตราหนึ่งสองเพื่อให้ พระองค์ท่านอยู่เหนือ การเมืองและไม่มีใครเอาพระองค์ท่านลงมาสู่การเมืองได้เนี่ย จะทำให้ คนทหารที่กลัวเรื่องการปฏิรูปกองทัพหรือในทุนที่กลัวเรื่องการทลายทุนผูกขาดหรือกลุ่มคนที่ไม่อยากเห็นการกระจายอำนาจในประเทศไทย จะ ไม่หา excuse อย่างอื่น ในการที่ทำให้ เจตจำนงของประชาชนเลือกพิธาเป็นนายก ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้มั่นใจว่าถ้าผมทำตามที่คุณชาดาเสนอกลางสภา แล้วพอผมทำแบบนั้นเนี่ยแล้วเขาจะไม่มีเรื่องอื่น มาหยุดผมถ้าผมไม่มีปัญหาเรื่องหุ้น ไอ ที วี ผมก็ไม่เชื่อว่าเขาจะไม่หาเรื่องที่สองหรือเรื่องที่สามมาทำให้ผมถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่หนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะเลือกนายก เพราะฉะนั้นเนี่ยอิสรภาพไม่เคยได้มาโดยความบังเอิญมันคือการต้องการต่อสู้ในหลายๆเรื่องผมก็คิดว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งสองพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นพรรคแรกที่คิดในเรื่องนี้มันก็มีอาจารย์คณิต ณ นครมีคนให้ความเห็นหลายๆมุมทั้งในเมืองไทยแล้วก็ในต่างประเทศผมก็เลยรู้สึกว่าทำไมมันมันเป็นความทะเยอทะยานอะไรยังไงตรงที่ว่าเราต้องการหาความเป็นสัดส่วนได้ระหว่างการประมุขการปกป้องประมุขของรัฐกับกับสิทธิมนุษยชนที่มันพอประมาณแล้วก็ไม่ได้เป็นการเสนอที่เสนอช่องทางอื่นเพราะว่ามาทางสภานี่ต้องอภิปราย กันหลายคน แล้วก็มีโหวตแล้วก็มีกรรมาธิการแล้วก็มีวาระหนึ่ง สอง สามแล้วก็ต้องขึ้นสภาสูงและศาลรัฐธรรมนูญก็ยังสามารถที่จะยับยั้งได้ทำอย่างมีวุฒิภาวะทำอย่างมีการควบคุมและไม่สามารถที่จะมีใครที่จะผูกขาดความคิดชุดใดชุดหนึ่งได้ ผมว่านี่มันก็เลยเป็นทางออกที่ดีกว่าปล่อยให้อยู่ในท้องถนนหรือให้อยู่ในโซเชียลมีเดียก็แค่นั้นเอง ผมเตรียมตัวมายี่สิบกว่าปี แล้วผมก็ไม่ใช่เป็นคนแรกที่ต้องเจออะไรแบบนี้ ไม่ได้เป็นพรรคแรกที่ต้องเจออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่อยู่ในวงในแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงมันได้ยังไง เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ผมไม่เคยเอามาเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเอามาแบกให้ให้หนักจนยิ้มไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ย คำถามสำคัญที่เราจะต้องถามกลับกับสื่อมวลชนด้วยกับประชาชนด้วยว่า มันจะต้องเป็นมันจะต้องมีพิธาอีกกี่คน มันจะต้องมีก้าวไกลอยู่อีกคนที่เขาให้ เลือกเลือกพิธาให้เป็นพิธีเนี่ย คือให้พอเป็นพิธีมันมันเหมือนกับอนุญาตให้มันมีการเลือกตั้งแต่ในขณะเดียวกันไอ้ choice หรือเจตจำนงของประชาชนไม่เคย เป็นสิ่งกลับมาเป็นสิ่งที่ สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างที่เขาเคยสัญญาไว้ไม่ได้แม้แต่กระทั่งโอกาสถึงแม้ว่าชนะเลือกตั้งก็สามารถที่จะถูกกำจัดให้หายไปจากสารระบบการเมืองไทยได้นะผมก็คิดว่าขอให้พิธาเป็นคนสุดท้าย ขอให้พรรคก้าวไกลเป็นพรรคสุดท้ายแล้วก็ขอให้มันเป็นไปตามระบบเสียทีหนึ่ง เสียดายเวลาอยู่กับลูกก็มีบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกว่า สิ่งที่ผมรู้สึกว่าทำได้ไม่ดีแล้วก็ผิดพลาดเยอะคือว่ามันต้องบริหารเวลาได้ไม่ดีพอก็อยากหวังว่าอยากจะใช้ห้าปีที่เหลือเนี่ยในการที่จะรู้จักวิธีบริหารเวลาในการจัดการได้มากขึ้นใช่ไหมครับ เป็นทั้งหัวหน้าพรรคด้วยนะแล้วก็ต้องดูแลครอบครัวดูแลลูกไปพร้อมกันไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกก็ยังเล็กอยู่ต้องใช้ใช้คำว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวไม่ได้ต้องใช้คำว่า ก็คือแยกกันเลี้ยงถูกไหมก็คือผมก็เป็น solo dad ไม่ใช่เป็น single dad เป็น solo dad ถึงจะถูกก็มันก็ต้องดูแล ลูกในช่วงที่มันเกิดวิกฤตอย่างโควิดทำอะไรบางทีก็คนเขาก็จะบอกว่าโอ้มาประชุมไม่ได้หายไปอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันผมก็โควิดไปสามลูกโควิดไปสอง มีเข้าโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ เสียดายที่ หลายหลายครั้งก็อยากจะทำหน้าที่ในสิ่งที่มันควรยกตัวอย่าง ตอนพรกโควิดเข้าผมต้องผ่าตัดคอ หมอนรองคอกระดูกเคลื่อนเหมือนกัน <laughs> ต้องใส่ปลอกคอเหมือนกัน ก็ทำให้ไม่ได้อภิปรายสำคัญในช่วงที่มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเศรษฐกิจไทยแล้วก็ชีวิตคนจำนวนมาก ก็รู้สึกเสียดาย แต่ก็หวังว่าในห้าปีที่ผ่านมาตอนนี้ ลูกแปดขวบแล้วสุขภาพผมแข็งแรงแล้ว ก็จะสามารถที่จะ balance ทุกอย่างแล้วก็ทำหน้าที่ในฐานะ ผู้นำการเมืองของประเทศไทยในห้าปีที่เหลือได้อย่างเต็มที่
ห้าปีที่ผ่านมาคุณพิธาเคยตัดสินใจอะไรพลาดไหมแล้วก็ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะกลับไปแก้ไขมันไหมหรือว่าจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บทเรียนอะไรจากมัน
คือคนเรามันก็มีต้องมีอะไรที่มันผิดพลาดอยู่แล้วใช่ไหมอย่างเช่นบางบางทีพูดสั้นไปหน่อย
เช่นเรื่อง
เขียนจดหมายไปหา founder ของ Moderna จริงเขาตอบกลับมาจริง เขียนไปหา ซี อี โอ ของ Pfizer จริงเลขาก็ตอบกลับมาจริง เวลาอภิปรายก็อภิปรายแบบว่า อภิปรายไปหาผู้ก่อตั้ง Moderna และ Pfizer ทั้งๆที่ในหัว คือผมคิดเป็นภาษาอังกฤษไงแล้วผมอภิปรายกลับมาเป็นภาษาไทยไงผมต้องใช้คำว่าผู้ก่อตั้ง Moderna และ ซี อี โอ ผู้บริหารของ Pfizer อาจจะเรื่องเล็กๆแบบนี้แต่ว่าก็เรียนรู้จากมันแล้วก็ตัดสินใจอย่างอย่างที่มันควรจะเป็นในฐานะที่มนุษย์คนหนึ่งที่ยอมรับว่ามันก็มีข้อผิดพลาด แล้วก็มา ทำอย่างเต็มที่มาบริหารได้ดีขึ้นในช่วง สามสี่เดือนก่อนเลือกตั้งที่ทุ่มเทให้กับการหาเสียงการไปดีเบตการรับงานวันละสิบห้า เรื่องในวันเดียวกันเพื่อพิสูจน์ว่าเราสามารถที่จะมีความเข้มแข็งพอที่จะทำงานให้กับประชาชนคนไทยในในจำนวนมาก ในอีกสิบปีข้างหน้าก็คือประมาณสองการเลือกตั้ง ยังเชื่อว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลอยู่หวังว่ายังจะไม่เป็นพรรคสิบเอ็ดไกล ยังมีแคนดิเดตนายกชื่อพิธา ลิ้มเจริญรัตน์อยู่ และจะเป็นพรรคการเมือง อันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่มีจำนวนสส มากพอที่จะมีอำนาจต่อรองในการที่จะเลือกว่าจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียว ก็ได้แต่จะไม่ทำแบบนั้นแต่จะเชิญพรรคอื่นๆที่เห็นแนวทางร่วมกับเราเข้ามาเป็น ครม.รัฐบาลร่วมกัน ที่ทำให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมถึงแม้ว่าผมจะเป็นรัฐบาล และทำให้ ความสมดุลระหว่าง รัฐบาลที่มาจากผมรวมถึงสภา รวมถึงนิติบัญญัติมีสมดุล ตามอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วก็ทำให้ประชาชนในอีกสิบปีข้างหน้ารู้สึกศรัทธาในระบบการเมืองแบบระบบรัฐสภาจนกระทั่งไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งครั้งไหนก็จะออกไปใช้สิทธิ์กันอย่างถล่มทลายทุกครั้งเพื่อที่จะให้ทุกการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นระดับอบจระดับเทศบาลระดับผู้ว่าระดับ ทั้งประเทศระดับ national เนี่ย ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดและสามารถยึดโยงกับเขาได้ไม่ว่าจะเป็นก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งและทำให้ประชาชนรู้สึกว่ามันมีศรัทธาพอจนจนรู้สึกว่าว่าไอ้ที่เคยฟังดีเบตดีเบตไปอ่ะ มันเชื่อถือได้ว่าเขาจะทำแบบนั้น ไม่ใช่ว่าดูดีเบตไปแล้วก็แล้วก็พอถึงเวลาก็ไม่มีอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างที่สามารถที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยครั้งหน้าเขาอยากจะไปโหวตอีกอะเพราะว่ามันพอโหวตแล้วมันเปลี่ยนฮะมันเกิดขึ้นจริงอะครั้งหน้าฉันจะไปโหวตเพิ่มขึ้นฉันรู้แล้วว่าการที่จะทำให้ประเทศนี้มันฟังฉันเนี่ยผ่านกระบวนการเลือกตั้งทำให้ฉันรู้สึก อยากจะเดินทาง กลับมาจากทั่วโลกกลับมาจากต่างจังหวัดที่มันต่างจากที่ฉันอยู่แล้วกลับมาเลือกตั้งกันให้เยอะๆอย่างที่เคยทำได้เมื่อปีหกหก เจ็ดสิบหกกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสูงสุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยผมอยากเห็นตัวเลขนั้นกลายเป็นแปดสิบ แปดสิบห้าในอีกสิบปีข้างหน้าแล้วเมื่อประชาชนพิพากษาว่าให้โอกาสผมแล้วผมทำไม่ได้เขาไม่เชื่อใจผมก็ให้คนอื่นมาทำแทนไม่ว่ากัน อันนี้คือความหวังที่อยากจะเห็นในมุมของตัวผมเองพรรคผมเองหรือระบบไทยทั้งหมด
คุณพิธาวางแผนชีวิตของตัวเองอย่างไรบ้างหลังจากนี้
ก็ยังต้องทำงานทางทางการเมืองต่อ แล้วก็ตอนนี้มันก็ยังไม่มี plan B อ่ะ ไม่ยังยังไม่ได้รู้สึกว่าผมชีวิตผมยังมี plan B อะไรต่อนอกจากจะทำงานทางการเมืองแต่ถ้าถ้า ยังเป็นนักการเมืองเป็นสสต่อก็แน่นอนก็ต้องสู้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้การเลือกตั้งต่อไปยังเป็นพรรคก้าวไกลแล้วก็ผมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค แต่ถ้าไม่ได้ทำกลับกันก็แน่นอนผมไม่มีโอกาสเข้ามาในห้องนี้อีกครั้ง อันการสัมภาษณ์ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมเข้ามาในห้องนี้ได้เพราะว่าเขาไม่ต้องการผม ก็ เปลี่ยนสนามเล่นทำงานการเมืองต่อแต่ว่าเป็นเปลี่ยนสนามเล่นเป็นโลกใบนี้แทน <laughs> ในเมื่อผมเข้าสภาไม่ได้โลกใบนี้ทั้งใบก็กลายเป็น playground ของผม แต่ว่าก็ยังเชื่อในในว่าความเป็นพลเมืองที่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับ การเมืองหรือ political involvement มันก็ยังเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของผมอยู่ จงภูมิใจในตัวเองว่าในที่สุดก็พยายาม เต็มที่เท่าที่ตัวเองจะทำได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบและผิดพลาดไปหลายอย่าง แต่ก็อย่าโทษตัวเองอ่าแล้วก็เอาสิ่งที่ตัวเองได้สะสมประสบการณ์มา รวมถึงสิ่งที่ผิดพลาดไปเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดถ้าเป็นไปได้แต่ว่าจงภูมิใจในตัวสิ่งที่ตัวเองได้ทำไปแล้ว อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็กลับไปแก้ไม่ได้ก็จงอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ไปต่อซะ อย่าเบื่อการเมืองครับแล้วก็อย่ารู้สึกว่าการเมืองมัน สกปรกมันไม่มีประโยชน์มันทำอะไรไม่ได้เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ผู้มีอำนาจเขาพยายามต้องการที่จะทำเขาต้องการที่ทำให้รู้สึกว่ามันสิ้นหวังไม่มีความหวังไปเลือกตั้งก็ไม่มีประโยชน์ ไม่ได้อย่างที่นั่นเสียเวลาฉันเปล่าๆเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ engine สุดท้ายของประชาธิปไตยไทยจะถูกดับลง เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น การเมืองเป็นเรื่องของทุกคนการเมืองเป็นเรื่องของความเป็นไปได้การเมืองเป็นเรื่องสนุก เพราะฉะนั้น ในวันที่คุณรู้สึกเบื่อไม่สนใจ ไปทำอย่างอื่นดีกว่านั่นคือเวลาที่เขาผ่านกฎหมายที่คุณไม่ต้องการที่เขาจะให้เขาผ่านนั่นคือช่วงเวลาที่เขาใช้ภาษีของคุณไปซื้อในสิ่งที่ไม่ควรซื้อ เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่ง give up หรืออย่าเพิ่งยอมแพ้กับการเมืองครับ